ได้ยินบ่เสียงฝนน่ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่
ได้ยินดู ไอ้กันห้องอยู่หั่นล่ะ
ไผมากก็ถามแต่กล้วยล่ะสิว่า
<laughs> แต่มันแล้ว เที่ยวไปกับวันไหนทำใดทำหนึ่งไปป่ารถเขามา นั่นให้ ตัดให้
ไหวบ่
มันก็ไม่มีกันแดดโพด
ตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
มีส่ำนี้ล่ะ
มื้อแลงกินข้าวกับหยัง
จักแล้วจักสิขับหยัง
มื้อแลงเราสิกินข้าวกับหยัง <sighs>
แต่ละมื้อถามกันแต่กินข้าวกับหยังนี่ล่ะ
ฮะ รู้แต่เนี่ยกินทุกก็บ่ให้ทุกกินโอ๊ย ฟ้าเหลี่ยมแล้วไปเช่าปอ
เซาปอเพิ่นว่าเจ้าของยังเกี่ยวอยู่
บ่ให้กูกินจั่งใด เจ้าของบ่กินนำเขา
แต่ว่ามันเนี่ยไปตะกินเนาะ
เอาหมู่นี่ก็กินแต่ตำบักหุ่งนำนั่นตั่ว คาบใดก็กินแต่ตำบักหุ่งเดะล่ะ เจ้าของบ่กินนำเขาเนาะ
เพิ่นน่ะว่าพอแล้วยังเกี่ยวเกี่ยวต่ออยู่เลย
เยี่ยมไปแต่ย่านเยี่ยมไปพุ่นน่ะทางไกลพุ่น
เออ กินบ่คันตำบักหุ่งสิไปซื้อ
บ่บ่
จั่งซั้นแหล้ว เหลี่ยมอีกแล้ว มื้อนี้วันหยังวันอังคารติ
บ่ วันหยังวะ <laughs> วันพฤหัสแล้วสิมาวันอังคารหยัง
เอ้า ตายแล้ว
เพี้ยฝีมือหนูเดะนี่
อยู่ในท่อเก็บไว้หยัง
ยายเลาบอกให้ยกออกพู้น มันยกออกบ่ได้ <laughs> ขี้ดินมันอยู่ข้างในน่ะแม่ มันดึงอันนี้ไว้
เลยสิแปลนเดินนี่ พอแล้ว พอแล้วไม่มีจริง
ไปให้พอเช่าบาทนี่นี่คือบ่เช่า
ไปอีหลีแล้ว <laughs> ไปอีหลีแล้ว
มึงได้ยินบ่ประโยคต่อคือสิบ่เซา
<laughs> เอาไว้ไสเนี่ย
เอานั่นล่ะ
เนี่ย
เอาไว้นี่แล้วมันจังเดี๋ยวเห็นคนเลย
นี่เด้
ฟังนี่ก็เฮ็ดแล้วแล้วลูก นี่ตอนนี้มัน
มึงเอาออกบ่ได้ขี้ดินบักสูงเลยนี่
อันมันเอาหมู่นี่เอาแปนออกพักกันจังเอาออก ทำมาเฮ็ด อันนั้นก็สิง่ายไปปิ้นไปคุณละบาด
ป้าป้าลงเม็ดใหญ่แล้ว
จะอันพักแป้น
ไปสิเป็นไข้ เอายัง
ว้าย